สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดี FC ทั่วโลก สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์นะคะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้องจ้ะ ไปค่ะทุกคน ไปเรียนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ มื้อนี้ลมแฮงนะคะพี่น้อง ลมแฮงนะคะ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ขึ้นห้องเรียนสายอีกแล้วเรา ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแฮงๆ ค่ะพี่น้อง อากาศก็เย็นคือเก่าค่ะ อากาศหนาวแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศแบบสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคนบอก <laughs> นะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เอาแต่คลิปอันนี้มาให้ดูนะคะทุกคน อันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนเดิม ท่าเรือนี่ก็จะออกประมาณเที่ยง 40 นะคะทุกคน ถ้าตี๋มายด์อยากกลับบ้านก่อนก็ขอครูได้นะคะ ขอบ่อยก็เพื่อนๆ ก็จะเคืองนะคะ อุ้ย ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ โอ้โห ลมก็แฮง หนาวก็หนาว บัดนี้พี่น้อง โอ้ย หมดหมดแล้วอีน้อยๆ ข่อย มาตื่นตี 5 ครึ่งนะคะทุกคน ตื่นมาทำอะไรก็ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำสระผม ไดร์ผมรีดผมนะคะ ให้ผมมันเรียบเนาะ เพราะว่าผมสั้นนะคะทุกคน ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย โอ้โห หนาว ทั้งหนาวทั้งลมแฮงนะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปห้องเรียนนะคะ จะได้ไปกินชาอุ่นๆ นะคะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ข่อยมาหนาวแท้
Dette er en gammel veteranbåt, bygd som krigsbåt, ubåtjager, i 1943 i Amerika.
โอ้
Blei hentet hjem til Norge, gikk i fast rute mellom Bergen og Sunnhordland, det er Stord, Skånevik, plasser rundt her. Gikk fast i hvor mange år? Og fram til 1973.
โอ้ 80 ปี
Gikk fast.
Om 24 år.
Ja, cirka 24 år i fast rute. Så da gikk folk på i Bergen, var hos lege, sjukehus, handla og tok båt heim. Men det tok lang tid, så de måtte, noen hadde lugar og sov, overnattet. Ja. Og den fraktet masse post, biler, dyr, Og kunne ha 600 passasjerer. Veldig mange. I dag bare lov å ha 180.
<laughs>
<laughs> Altfor mange.
Har dere av og til ruter til Bergen eller rundt?
Ja, vi har ofte turer for kunder som leier oss. Da har vi turer til Bergen, Haugesund, Rosendal.
Ja.
Ja, vi har også i år vært til Trondheim. Det var langt.
ทนแฮม
Mye bølger.
<laughs>
Veldig. Har dere ofte for eksempel i uka eller?
Nei, helst sesongen er egentlig fra mai til september.
โอ้
Litt bedre vær.
<laughs>
<laughs> Ja. Men nå så ligger vi til kai og har arrangement julebord for eksempel. November og desember. Eller andre åpne arrangement, for vi har bar bak.
ไปค่ะทุกคน ไปข้างบนกันนะคะ ดอกไม้สวยมากเลย อันนี้เขาก็มาที่เรือ เรือนี้เขาก็ให้แบบว่านอนแล้วก็เที่ยวนะคะทุกคน แต่แพงนะคะ แพง แพงมากเลยนะคะ <coughs> เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิออก อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะพี่น้อง อันนี้ในเรือเด้อค่ะเด้อ นะ เพิ่นก็จะอธิบายให้เราฟังนะคะทุกคน อันนี้เขายังบ่ออกนะคะ เขาสิ เขาเรียกว่าอะไร ออกทีหลังนะคะทุกคน มันเหมือนกับว่าเป็นเรือท่องเที่ยวนะคะ เรือท่องเที่ยวนะคะ ไปทุกจังหวัดจอดทุกที่นะคะ ท่าเรือ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เที่ยวได้ชมกัน ไปค่ะทุกคน เราย่างไปดูข้างบนกันว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ก็เป็นความรู้นะคะ บางคนก็ <coughs> ตี๋มายเป็นเมาเรือเด้อพี่น้อง เพราะว่าคลื่นมันแฮงมื้อนี้นะคะ โอ้ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะคะ โซวาโนะ <laughs>
Douche.
โอ้
Koselig. Veldig fint.
อันนี้ก็คือเตียงนอนนะคะ ห้องนอนสองคน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วห้องนอนอีกนะทุกคน ไปค่ะ เพิ่นสิพาไปขับเรือว่าซั่นพี่น้อง <coughs> คันภาพ อันนี้ก็จะเป็นที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็จะมีเตียง คิดว่ามีเตียงนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมห้องน้ำนะคะ รวมไปด้วย เมาเรือค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ไปขับเรือกันพี่น้อง โอ้โห
Ja, to stykker. Så er jeg her oppe.
โอ้โห อันนี้ก็คือ
Så tar vi Vi kan vente til alle kommer opp.
อันนี้นะคะก็คือห้องขับเรือนะคะทุกคน
Hæ? Ja, mest mellom Bergen og Stord.
อ๋อ ไปในเมืองนะคะ
Mellom der. Til Bergen ca. 4,5–5 timer.
5 ชั่วโมงนะคะ
Båten går i 10 knop, og det går veldig sakte. Så han fer sånn.
อ๋อ
Ja. Så her er her vi styrer båten. Så
นี่ก็เรือ
kapteinen sitter her, og styrmannen der.
อืม อืม
Og i det maritime folka som jobber om bord, så er det to kapteiner, to matroser, altså tar tau på land for båten.
อืม โอ้ย ลมแรงนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยครับมาดูบรรยากาศข้างบนกัน โอ้โหสวยมากๆเลยค่ะ โอ้ยลมแรงค่ะลมแรงนี่นะคะทุกคน นี่สวยมากๆเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โหบรรยากาศ อันนี้เป็นเรือท่องเที่ยวนะคะ ไปทุกประเทศอะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ ลมแรงมากค่ะทุกคน ต้องขออภัยนะคะ เสียงลมแรงจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดท้ายคลิปกันนะคะ ทุกคน ก็ขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ ไม่อดไม่อยากไม่เจ็บไม่จนไปไหนมาไหน มีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนตลอดปีและตลอดไปนะพี่น้องเด้อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์โนเวย์กับตีน้อยสายฝ่อของเราด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะเราก็มาถ่ายนะคะ ข้างๆกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็เขาลงเหลงลงเหลงนะคะ ไปค่ะทุกคน นี่ก็บรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่นะคะ <laughs> ต้องเดินนะคะ ทุกคนเพราะว่า <laughs> คนอื่นเขาไปหมดแล้วนะคะ เรายังถ่ายรูปกันอยู่ <laughs> แดนแดนแดนเออโค้โค้ <laughs> ตายแล้วลง เออ อุ้ยนะคะ เข้ามาสู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน ยังไงขอจบในไลฟ์นี้ในคลิปนี้นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ